เรื่องย่อละคร เรือนพะยอม เรื่องราวของสองหนุ่มสาวที่มีเหตุให้ต้องผิดหวังในรักจากอดีตชาติ เขาและเธอได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ณ สถานที่แห่งรัก เพื่อเริ่มต้นสานสัมพันธ์ครั้งใหม่ แต่กลับต้องเผชิญกับวิญญาณลึกลับที่มีปมในใจ และความอาฆาตจากหญิงสาวที่หมายปองในตัวชายหนุ่มอยู่ ทั้งคู่จึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อรักษารักครั้งนี้เอาไว้ ไม่ให้เหตุการณ์ซ้ำรอยเดิม แฝงแง่คิดที่ว่าการเสียสละและความเชื่อใจ คือบทพิสูจน์รักแท้ แม้ไม่ว่า แม้ไม่อยากเชื่อ แต่ทุกอย่างก็ทำให้วฤกษ์เชื่อว่าหัวใจของเขาและเธอเป็นของกันและกันตั้งแต่อดีตชาติ คำสัญญาและสัตย์สาบานที่หัวใจของเขามั่นคงต่อรักเธอ เป็นสานสัมพันธ์ที่ทำให้เขาและเธอได้กลับมาเจอกันใหม่อีกครั้ง หากคราวนี้เขาจะไม่มีวันพรากจากเธอไปอีกตลอดไป ความเจ็บปวดครั้งเดียวก็เกินพอแล้ว เมื่อเธอคือหัวใจของเขา และเขาจะปกป้องและรักเธอด้วยหัวใจของเขาทั้งหมด วฤกษ์ พนาเวศ ชายหนุ่มอายุสามสิบห้า ผู้เคร่งขรึมเย็นชาเข้มงวด ดุอย่างกับเสือ เฉยกับผีดิบ บ้างานขึ้นสมอง เจ้าของเรือนพยอม หลงรัก ลสิกา เมื่อแรกพบ เหมือนว่าเคยรักกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน เขาจะไม่ยอมให้อะไรมาพรากเธอไปจากเขาอีก คุณพฤกษ์ พนาเวศ เป็นลูกชายคนโตของเจ้าคุณพนาเวศ กับคุณหญิงมุก เป็นพี่ชายของคุณปู่ของคุณวฤกษ์ มีศักดิ์เป็นปู่ทวดของวฤกษ์ คุณพฤกษ์เป็นชายหนุ่มรูปงามอ่อนโยนใจดี ชอบพอกับคุณพยอม รักคุณพยอมสุดหัวใจ เมื่อพยอมตายจากไปจึงตรอมใจตายตาม ลสิกา ชื่อมีความหมายว่ากุหลาบขาว หญิงสาวผู้งดงามมาทำงานเป็นครูพี่เลี้ยง หนูมิวหลานสาวคนเดียวของวฤกษ์ที่เรือนพยอม ได้กลับมาณสถานที่แห่งรักอีกครั้ง เพื่อเริ่มต้นสานสัมพันธ์ครั้งใหม่ ต้องพบเจอกับความฝันลี้ลับที่ทำให้ย้อนไปถึงเรื่องราวต่างๆในอดีต คุณพยอม ดอกไม้หอมสีขาว หญิงสาวสวยงดงาม อ่อนหวาน เป็นญาติห่างๆของพนาเวศ อาศัยอยู่ในบ้านเจ้าคุณพนาเวศ ชอบพออยู่กับคุณพฤกษ์ รักคุณพฤกษ์มาก เสียชีวิตเพราะผิดหวังในความรัก โดดน้ำตาย คุณจิต เป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณพยอม มีศักดิ์เป็นพี่สาวของคุณพยอม งามแบบคมขำ หลงรักคุณพฤกษ์ จนทำทุกสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร หลังจากเป็นไข้ตาย วิญญาณก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่เรือนพยอม เพื่อรอคอยบางสิ่งบางอย่าง ก้อยกมลรัตน์ หญิงสาวสวยสดใส เพื่อนสนิทของลสิกา สมัยเรียนมหาวิทยาลัย เป็นคนในตระกูลโชติรส เป็นครูสอนอยู่ในโรงเรียนโชติรส พ่อแม่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางเครื่องบินตั้งแต่ช่วงที่เรียนอยู่ เรียนจบจึงมาอยู่กับป้าที่โชติรส คุณจันทร์ ลูกสาวเจ้าคุณราชโชติรส กับคุณหญิงทิพย์ งามจนเลื่องลือไปทั่ว คุณจันทร์เป็นคนเรียบร้อย หน้าสะสวย คุณหญิงมุกหมายมั่นให้คู่กับคุณพฤกษ์ ทั้งความงามและฐานะศักดิ์ตระกูลก็ดีพร้อม แต่ก็ไม่ได้คู่กัน แม้คุณพยอมจะตายจากคุณพฤกษ์ ก็ไม่ได้ตัดใจ ดล ชายหนุ่มสังคมลื่นเป็นปลาไหล เจ้าชู้ ลูกพี่ลูกน้องของวฤกษ์ เป็นลูกชายของอาของวฤกษ์ อาศัยอยู่ที่เรือนพยอม ชอบวิยดา โชติรส น้องสาวของภานุวัฒน์ แต่ก็ไม่สมหวังเพราะมีคนที่ชอบอยู่แล้ว จารุวรรณ พยาบาลสาวน้องสาวของภรรยาน้องชายวฤกษ์ เธอย้ายมาทำงานที่นี่เพื่อจะได้ดูแลมิวหลานสาวและใกล้ชิดกับวฤกษ์ เธอหลงรักวฤกษ์อย่างมากและหวังได้ตบแต่งกับวฤกษ์ ทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดหญิงสาวทุกคนที่เข้ามาพัวพันกับวฤกษ์ นเรศ ลูกชายของคุณประภาส ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นเพื่อนกับดล นเรศได้พบกับรสิกาในงานเลี้ยงที่วฤกษ์พารสิกาไปร่วมงาน และรู้สึกชอบพออยากจะสานสัมพันธ์ต่อ แต่คุณวฤกษ์จะยอมไหม วิ วิยดา โชติรส เป็นลูกสาวคนเล็กของคุณกรรณิกา วิยดามีความใกล้ชิดกับดล ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคู่รักดล แต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น เธอเข้ามาในเรือนพยอมเพื่อวิยดาเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์พร้อมกับดลและเสียชีวิตด้วยสาเหตุการตายคือหัวใจวาย ตระกูลโชติรสเสียใจและยังติดใจกับเหตุการณ์นี้ เช่นเดียวกับวิญญาณของวิยดาที่ยังคงวนเวียน วัด ภานุวัฒน์ โชติรส ลูกพี่ลูกน้องของก้อย หลงรักรสิกา แต่รสิกาปฏิเสธ แต่วฤกษ์เข้าใจผิดว่าภานุวัฒน์เป็นแฟนลับๆของรสิกา มีความแค้นเคืองกับพนาเวศเพราะเหตุวิยดาน้องสาวเสียชีวิต โดยเห็นว่าเป็นความผิดของตระกูลพนาเวศ คุณปริชาติ อาของวฤกษ์ แม่ของดล อาศัยอยู่ที่เรือนพะยอม คุณปริชาติเชียร์ให้วฤกษ์ลงเอยกับรสิกา และนำวฤกษ์และรสิกาไปพบหลวงพ่อ ทำให้ได้รู้เรื่องราวบางอย่าง คุณกรรณิกา โชติรส แม่ของภานุวัฒน์และวิยดา มีศักดิ์เป็นป้าของกมลรัตน์ ต้องแตกหักกับพนาเวศ ครั้งที่วิยดาลูกสาวคนเดียวเสียชีวิต โดยเหตุว่าเป็นความผิดของพนาเวศจนมีเรื่องราวกัน พ่อเลี้ยงของรสิกา จ้องเค็มลูกเลี้ยงทำให้รสิกาย้ายออกมาจากบ้านเพื่อมาทำงานที่ต่างจังหวัด เพื่อให้อยู่ให้ไกลจากพ่อเลี้ยง รสรินแม่ของรสิกา ภายหลังพ่อรสิกาเสียชีวิต เธอก็เลี้ยงดูรสิกามาอย่างดี เป็นอาจารย์ในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง แต่งงานใหม่เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว และมีลูกชายอีกคนคือป้อม กับพ่อเลี้ยงของรสิกา หนูมิว หลานสาววัยห้าขวบของคุณลุงวฤกษ์ ลูกสาวของสิทธิชัยน้องชายของวฤกษ์ หนูมิวได้ฉายาแสนซนคนโหด คุณหนูมากฤทธิ์ พ่อแม่แท้ๆเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ จึงมาอยู่กับวฤกษ์ที่เรือนพะยอม วฤกษ์รักและเอ็นดูหลานสาวมาก หนูมิวก็รักคุณลุงเช่นกัน ติดตามเรื่องราวละครกันได้ต่อในเรือนพะยอม